สวยงาม นี่คือ หน้า summer นะคะ ก็จะสวยงามนะคะ เบลล่ากับปีนไปนู่นแล้วนะ เบลล่า สวย สวยงามนะคะ เดี๋ยวเป่าสิ <laughs> เบลล่า เบลล่าดูลูก เป่าใส่เบลล่า เบลล่า พาเบลล่าลุยป่า ยังไม่ได้ผักเลยแม่ ยังไม่ได้ผักเลย <laughs> เอานั่งรอ โอ้ย <laughs> ชี้ เบลล่า จ๋า ออกไปหาผัก เบลล่าผักแล้ว วันนี้จะไปหาผักอะไรเอ่ย วันนี้เบลล่าก็ ส่งสัญญาณแล้วว่า ได้เวลา <laughs> ได้เวลา เข้าฤดูหาเห็ดหาผักแล้วค่ะ วันนี้มีแดดนะคะ จ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีกับน้องเบลล่านะคะ เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวทักทายก่อน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สาวป่าสน หรือสาวป่าเห็ดนะคะ วันนี้เป็นคลิปแรกของ ปีแรกปี 2025 นะคะ ภาเปียกับเบลล่าเราก็จะ ไปเดินเขาป่าหาผักก่อนจ้าตอนนี้เห็ดยังไม่ขึ้นนะคะเห็ดยังไม่ขึ้นเนาะจ้า เห็ดก็คงจะเป็นสิ้นเดือนนี่แหละจ้ะสิ้นเดือนแล้วก็เดือนหน้านี่แหละจ้ะก็จะทยอยขึ้นแหละคิดว่านะ เดี๋ยว ก่อนอื่นเราจะไปตามล่าหาผักชนิด
จ้าคลิปนี้ก็ได้ลบออกแล้วก็มาทำ ปรับปรุงใหม่เนาะเป็นคลิปที่ เก็บผักที่ไม่สามารถที่จะเอากินได้เนาะกลัวจะเป็นไข้เคียงเนาะภาเปียไม่เก่งหรือชำนาญเรื่องเก็บผักเนาะจ้ะก็เลยต้องลบใหม่แล้วมาลงใหม่อีกทีหนึ่งเนาะ ตกลงคลิปนี้ก็พาน้องเบลล่าเข้าป่าเที่ยวชมวิวทิวทัศน์ชมบรรยากาศธรรมชาติแล้วก็สำรวจป่าเนาะจ้ะ ก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่มาคอมเมนต์ก่อนน่ะเนาะภาเปียได้ลบออกแล้วเอามาปรับปรุงใหม่แล้วก็เอาลงใหม่จ้าเพราะว่าเสียดายเนาะเป็นคลิปที่ อุตส่าห์ทำ กับน้องเบลล่าเนาะพาน้องเบลล่าไปเที่ยวไปเดินป่าชมสำรวจป่าดู
ดีใจไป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 
ว่าเห็ดขึ้นไม่ขึ้นเนาะจริงๆแล้วเห็ดก็ยังไม่ขึ้นหรอกจ้า
มามา
แต่ก็มีอยู่มีผักที่กินได้นะเนาะจ้าก็นี่แหละ ยอดสนนี่ก็กินได้เด้อจ้ะยอดสนก็กินได้นะคะแล้วมีผักอีกชนิดหนึ่งนะคะคล้ายๆผัก อะไรนะกระถินน่ะเนาะแต่เดี๋ยวยังไม่ไปเก็บจ้ะเดี๋ยวจะไปเก็บอีกทีวันหยุดเนาะจ้ะ
ยอดสนนี่ก็กินได้จ้ะ
ก็ค่ะก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะขอบคุณคนที่มาติดตาม
แต่พาเปียไม่นิยมกินเนาะมันเปรี้ยวเด้ลองชิมแล้วจ้ะ
ที่เอามาลงตอนแรกเนาะตอนนี้ภาเปียได้เอามาปรับปรุงแล้วจะเอาลงใหม่อีกทีนะคะขอบคุณค่ะ
เปรี้ยวจ้ะ เอาไปใส่น้ำพริกได้เลยนะคะ เนี่ย เปรี้ยวยอดงามๆเลยจ้า อันนี้คือผักสลัดที่พาเปียปลูกเอาไว้เนาะจ้ะผสมกับต้นดอกไม้เนาะ เราปลูกในกระถางที่มีดินพวกนี้มันจะมีเห็ดเป็นพิษขึ้นเนาะจ้ะ ที่นี่พาเปียปลูกเอาไว้แต่กินไม่ได้จ้ะเพราะว่าเราปลูกจากดินที่มีพิษเนาะพาเปียปลูกประดับนะคะ ตอนนี้ทุ่งไหลทุ่งนาก็เขียวสวยงามสดชื่นนะคะ เราก็ได้ปลูกผักสลัด <laughs> ออกงามงามจ้ะแต่ไม่กล้ากินเนาะเพราะว่ามันปลูกจากกระถางดินที่ มีพิษนะคะทุกคนพาเปียไม่กล้ากินเนาะนั่นน่ะขึ้นงามงามเลยจ้ะ กำลังงามเลย แต่ไม่กล้ากิน เบลล่า เบลล่า มาลูก เบลล่า มามามา อ่ะยะ <laughs> เดินช้า เจอแล้วผักชนิดนี้กินได้นะคะ กินกับส้มตำแซ่บ ลมแรง ถอน <laughs> หมดแล้ว ได้แค่นี้ ผลไม้ป่า ผลไม้ป่าขึ้นเต็มเลยทุกคน เดี๋ยวอีก2 เดือน อีกเดือนกว่าๆจะมา เก็บ เฮ้ย ตัวอะไรอะ ตัวอะไรอะ เบลล่า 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 <laughs> เดี๋ยวเก็บ ยอดใบสิงโตไปด้วย งามงาม เอาใบงามๆเลย ใบงามๆใบเล็กๆ โอ้ เอาไปอย่างละนิด จ้า เบลล่านั่งรอ สวย เดี๋ยวไปเก็บทางนู้น เบลล่านั่งรอ จ้า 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 อะไรคะ <laughs> มา เร็วแล้ว เบลล่า เบลล่า มา ตอนนี้ก็บลูเบอร์รี่กำลังออกเด้อจ้ะ เต็มเลย เนี่ย เต็มเลยจ้ะ บลูเบอร์รี่ทั้งนั้นเลยกำลังออกเต็มเลยจุกยุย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 ปีนี้ออกเร็วมากเลย โอ้ย ปีนี้ออกเร็วมากเลยทุกคน เดี๋ยวจะได้เก็บแล้ว เดี๋ยวจะได้เก็บแล้ว เพราะว่า ปีที่แล้ว เก็บแถวนี้แหละจ้ะ อร่อยหวานจ้ะ โอ้ยเดี๋ยวก็จะได้เก็บอีกแล้วเนี่ยบลูเบอร์รี่ทั้งนั้นเลยทุกคน เบลล่า มาแอบอะไรตรงนี้ แอบลมเหรอ หรือเหนื่อย แอบอยู่ป่าต้นไม้นี่นะจ๊ะ ผักป่า ดอกอันนี้กินได้เนาะจ้ะ เห็นเขากินอยู่เนาะ งามงาม เนี่ย เห็นเขากินอยู่นะทุกคน ดอกไม้เนี่ยนะ งามแท้ เบลล่ามาแล้ว เหนื่อยไหม เหนื่อยไหมคะ <laughs> ตอนนี้เราก็ ไปได้ไปสำรวจป่าแล้วจ้าก็
จ้า ที่เห็นยอดตั๊กแตนที่เก็บมานะจ้า กินไม่ได้จ้า เพราะว่ามันเป็นพิษนะคะ ที่ไปเช็คดูใน ผักกินได้ในประเทศ Norway เนาะคิดว่าผักนี่กินไม่ได้นะคะทุกคน
จ้ะก็ต้องรออีกเนาะรอ เห็ด มันปูเห็ดผึ้งหวานป่านี้เยอะนะคะ ที่ไปเดินดูมาเนี่ยจ้ะ ยังไม่ขึ้นหรอกจ้ะ ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณ ทุกการติดตามเนาะขอบคุณมิตรภาพที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ ตอนนี้ ช่วงนี้ก็ได้ทำงานเยอะนะคะ แล้วก็ สนามหญ้าสนามพักผ่อนหย่อนใจ สนามที่ทำใบหนังเนี่ยก็เดี๋ยวก็ทำไปเรื่อยๆแล้วจ้ะ แล้วตอนนี้ก็ จะเป็น ระยะการช่วงที่ ต้องเข้าป่าสำรวจเห็ดเนาะจ้ะ เพราะว่าเห็ดมันขึ้นเร็วมากๆเลยนะถ้ามันขึ้นบุบบุบบุบเนาะเราจะต้องเข้าป่าสังเกตดู เรื่อยๆเนาะจ้ะ นู่นแหละช่วงเดือนสิงหานู่นแหละจะขึ้นเยอะมากเลยจ้ะ เขตนี้นะคะ เห็ดจะขึ้นเยอะมากเลยช่วงเดือนสิงหาเนาะ เบลล่าก็ เก่งในการ เข้าป่าจ้ะเวลาเราเก็บผักเก็บเห็ดหรือทำอะไรเนี่ยนางจะนั่งรอจ้ะ นี่ นางน่ารักมากเลยนะคะ ขอบคุณนะคะขอให้ทุกคนมีแต่วันดีๆเนาะสุขภาพแข็งแรงกันนะคะบ๊ายบาย บ๊ายบายเบลล่า บ๊ายบาย เย้บ๊ายบายก่อนนางไม่ยอมให้อุ้มเลยจ้ะ จะเข้าบ้านหิวแล้วหิวแล้ว
เบลล่าหิว นั่งรอ นั่งรออาหาร อันนี้คือเขาเศร้าน้ำพริกจ้ะ โอ้ยหิว <laughs> กลืนน้ำลาย เป็นน้ำพริก น้ำพริกเห็ดมันปูและเห็ดผึ้งหวานนะคะตำร่วมกันเนาะ เสียงเบลล่าเบลล่ากินแล้วจ้าเมื่อกี้นี่จ้า อันนี้ก็ ของแม่นะคะ อร่อยจ้า
Right.